เคนนี่ บอกตรงเลยว่าเป็นคนที่หมายตาเอาไว้ตอนไปออกรายการ
ต้องบอกว่าเคนเนี่ยเรารู้สึกแอบชอบมานานแต่พอแบบได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอาจจะมีความรู้สึกแบบว่าถ้าไม่ได้ไปแบบไม่ได้สานสัมพันธ์ต่ออะไรเงี้ยเราก็สามารถเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้
ก็จากเป็นเพื่อน ก็อาจจะเป็นแบบว่าให้โอกาสเปิดใจที่จะคุยกันมากขึ้น
ก็ยังยืนยันคำเดิมก็ยังชอบเคนเหมือนที่เคยชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากลองให้โอกาสดู ถ้า ชอบขนาดนั้น ก็จะเปิดโอกาสให้
ที่กิฟบอกว่ากิฟเคยชอบเราเราก็เคยชอบกิฟเหมือนกันก็ต่างคนต่างแอบชอบกันมั้ง
เคนพูดว่าเป็นเพื่อนกันเป็นแค่เพื่อนกันเนี้ยเราเข้าใจว่าเขาคิดกับเราแค่เพื่อน